เชือกที่อยู่นี่นะครับขอบพระคุณไปยังคุณแม่อรดาเป็นอย่างสูง
อ่าสวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะ
เจ็ด
ฮะ
พันคะแนนพี่น้อง
โมหูเด้อ คอยไล่อย่างเดียว
โอ้โห
เออมีหน้าที่ไล่อย่างเดียว
นะครับ ขอบพระคุณช้างทุกเชือกนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
วันนี้ก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะบัวบานนะคะหลังจากที่งานวันเกิดนาโนนะคะ
ที่เสียสละเวลามาก
จบลงแล้วนะคะ คือก็หลายๆเชือกก็ทยอยกลับแล้วนะคะ
อ่าอวยพรวันเกิดให้
แล้วก็ยังอยู่กับพี่แซมนะคะ
น้องนาโน่
ควานเล็กแล้วก็
ครับให้ซุ้มหลังคาเขียว
ซุ้มเขียวนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
วันนี้ก็โอควานก็
นะครับเฮากับบ่มีหยังที่ตอบแทนดอก
ช่วยกันนะคะทำงานนะคะนุ่น
ครับ
ทำความสะอาด
นอกจากอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ
พี่แซมบอก
ซ่องเล็กๆน้อยๆ
โน่นโน่นเขากำลังกวาดกองกันอยู่
<laughs> ขอบพระคุณนะแม่ เอฟ ซี ที่เสียสละเวลามานะครับถึงที่เลยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยที่เสียสละ
ไหนยืนถ่ายใกล้ๆสิคะ
เวลารับชมครับ ออยู่ด้วยกันดูด้วยกัน
ฮะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
กาดเนาะ โอ้หนออ่อนละบ่
คุณตาจับเลขเลยไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์ใหม่ดีกว่าให้คุณตาจับเลข นะครับหนึ่งร้อยใบจากคุณพ่อสุภเลิศเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสิบนาฬิกาตรงเป๊ะ
โอ้สิบนาฬิกา
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือหน่อย
<laughs> แล้วค่อยเคลียร์กันครับว่า
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่เคลียร์งานวัดนำเด้อ
เออ แหมมีมีหนีเคลียร์หลายเป็นบ่
งานวัดขี้นี่
<laughs> โอ้ตอนนี้กำลังเคลียร์นะคะเคลียร์กันอยู่ อ่ะสรุปแล้วนะคะตอนนี้เคลียร์รางวัลกันไม่เสร็จนะคะ อ่ะพี่แซมป่วยโอ้นี่วัยรุ่นครับ วัยรุ่นมากเลยทำไมวันนี้วัยรุ่นจังเลยใส่เกงยีน เจ้าเบิ้งทรงแน่เจ้า จันหยอง เจ้าเบิ้งทรงเพิ่นแน่เจ้าเบิ้งเจ้าใส่สโลงเพิ่นใส่ทรงยีนเลยนี่
มันบ่แม่นคนขี้ไล่คืออันนั้น
ตีโอ้เป็นคนกี่ไร
มูลี่
อันนั้นนุ่งนุ่งสโลงอันนี้นุ่งยีนนั่นนี่ อ่ะดูครับ หลังจากนั้นพี่บัวก็ ดูค่ะ ทักทายสาวๆด้านนู้นที่พี่แซม <laughs> ว่างามขยันมาก โอ้ทรงเจนี่คืออ้วนมากพี่แซมไปเทียบทรงเจดูซิเป็นยังไง เจนี่จะชอบพี่แซมหรือเปล่า อืมนะคะโอ้เจ๊ไพเจ๊ไพอยากทักทายพี่แซมอยู่นะคะ นั่นคือความร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ความ สามัคคีอ่าบรรดาในซุ้มเขียวนะคะของทางควานทางช้างค่ะ ช่วยกันทำความสะอาดนะคะ หลังจากเสร็จงานนะคะ
โอ้หันในแกะพิมพ์นรกอยู่เลยวะเนี่ย
ฮะ แกะพิมพ์มา
แกะพิมพ์นรกอยู่เลย
อ๋อแกะพิมพ์ <laughs> เออดิ้งนะแม่น่ะเลย ไปก่อนได้ ใช่
ไปกับแม่ได้เลย
มาให้ชมนะคะ ให้ชมให้ภาพบรรยายไปนะคะ อืม
ตามเก็บ
ค่ะละ
เดี๋ยวก็ไปจิ้มคุกน้ำเหมือนกันผมว่า
เนาะ โอ้ธรรมดา โอ้โหเอาเอาพี่แซม พี่แซมพันดากให้สาวๆ
อยู่ไหนแล้ว
ให้เราจัดการให้กับ
ครับได้ค่ากับข้าวอยู่ครับวันนี้
งาน
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับดังๆหน่อย
กินเยอะครับขอบคุณครับแดมครับ
ครับดังๆหน่อยพี่แซมครับดังๆหน่อย
ครับดังหน่อย
เออ
อ่านบ่ ดังบ่ เราอะ
<laughs>
หน้าบ่
บัวก็อยากทักทายกับพี่อยู่นะ
เออหน้ามากินได้ไหม อุ้ยเยอะแยะไกลเถอะ
โอ้
โอ้ยคนเด็กตันอยู่
เอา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 จบเขาแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ยดึงลุกหาง โดนหางลุก
เออเดี๋ยวคนหางหลุดเดี๋ยวพี่บัว <laughs> อ่า ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะ
ช้างมาประมาณ สามสิบ
เชือก น่าจะได้อยู่ เชือกนี้ได้อยู่
ดูดูในซุ้มในพี่พี่แซมดูแบบ สมาชิกซุ้มเขียวที่แบบว่า หุ่นบอบบางร่างน้อยกว่าเพื่อนเลยนะนอกนั้นมีแต่แบบว่า หนาๆทั้งหมดเลยแต่อนาคตถ้าได้มาอยู่ซุ้มเขียวเต็มตัวอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
<laughs>
ถ้าต่อไปปีมาเลี้ยงก็น่าจะเป็นหุ่นแบบนี้นะครับ
เออ อนาคตใช่ไหม
เดี๋ยวว่าปี แต่ว่ามาเลี้ยงสิหุ่นแบบนี้เลย
โอ้ย เดียก็ได้ตัวเดียก็ได้เดียเขาจับได้หมด
ตี
เออ
เดีย จ้องได้กี่
ซ่อมเป๊ซ่อมเป๊
สปายการเราได้บ้างหุ่นคือ หุ่นคือหุ่นคือ
เออหุ่นได้เลยขาก็ยาว
เออหุ่นได้เลยก้านยาว
คุณมันจะเลี้ยงสร้างง่ายอยู่
แมน
แมน
อนาคต
หน้าตา หน้าตาไห้อยู่หน้าตาไห้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่เลี้ยงเอง
อนาคตเดียจะมา
ได้เลย
โอ้ปู่บอกว่าจะเลี้ยงเองนู่นนู่นนู่น
ใครอ่ะ แม่น่าจะเลี้ยงเหรอ
เออ
โอ
ปู่เลี้ยง้เองวัยรุ่นวัยรุ่น
ปู่เลี้ยงเอง
วัยรุ่น วัยรุ่นโกโกวา
ช้างจูงคนหรือคนจูงช้าง
คนจูงช้าง
<laughs> ปู่รุนว่าจะเลี้ยงพี่แซมเองอะ
คนจูงช้างไว้ช้าง เล็กโตคันมันนั่นแล้วผมไปมันเป็นเหยื่อเลยแล้ว กันบอดแล้วกันบอด
แล้วจะตักใส่อะไรนี่
ได้ห้องนาบัวงามเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกัน
อุ้ยจริงๆเนาะ แล้วน้ำเกลือกับแอร์มอลตู่รถมอไซค์
กลับนะคะหลังจากเสร็จภารกิจนะคะอ่ะตอนนี้พี่แซมก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วนะคะอ๋อนนนนนน
อืม
ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
ไปไหนเนาะ อืม พรุ่งนี้ใหญ่กว่าเรา
บัวบัว
เนาะพักวันอาทิตย์แล้วเนาะ
แมน
ว้าแต่มือนี่กับแมวเขาบ้านเจ้านายก็โทรมาถามอยู่เธออยู่ตรงไหนมันก็โอ้ยหนูอยู่นอกเมือง
อยู่ไหนครับนี่
หนูใครคุณโตกาฬสินธุ์อยู่พยาบาล
กาฬสินธุ์ไม่ไกลหรอก
พี่แซมดูแลตัวเองนะลูก
ครับ
ค่ะ
ดูแลครอบครัวเด้อดูแลน้องด้วยมันไม่ต้องกินแล้วลูก
อ่ะพี่แซมก็
ในห้องเขาแล้วครับบ้านได้แล้ว
โน่นครับ ได้ขนมกินไปเลยนะคะดู
เปี้ยเปี้ย
เย็นเดียวจะอิ่มข้าว
สิบนาทีเหนื่อยแล้ว หางกับตากับจุกคงเขาตัวตา
<laughs> ตัดเองได้ตัดแล้วปะ โอ้โหอร่อยเลยครับอร่อยไหม เขาบอกว่าขนมแบบเจ้าดังเลยนะ
อืมพอดีครับไม่หวาน
บอกไส้อะไร
ใส่อะไรกรุบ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 น่ะ
ฟักบอก ใช่ไหม
เหมือนกับอะไรนะกรุบกรุบน่ะ เหมือนกันแห้วน่ะ
เออนั่นแหละ โอ้โหวันนี้เหนื่อยไหมครับพี่แซม เซิง
ควานเหนื่อยครับ
อ๋อพี่แซมบอกว่าไม่เหนื่อยแต่ควานเหนื่อยนะคะหลังจากที่เสร็จ
เพราะว่าควานก็ติดแข้งติดขา
เสร็จอ่า เป่าเค้กแล้วก็ร่วม สนุกกับบัวบานแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีเป๊ปซี่เนาะ เต้นกันอย่างเมามันเลยนะคะ พี่แซมนี่เอาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะไม่หยุด เพราะว่า
แต่แพ้เขาทางโค้งครับ
ฮะ
แพ้จากเขาทางโค้ง
เดี๋ยววันหลังเจอกลองยาวนี่
สงสัยจะไม่ไหว
ใคร <laughs> ใครไม่ไหวควาน
ควาน
หืมพี่แซมบอกว่าสาวว่าจะตั้งใจซื้อกลองยาวซะหน่อยนะทำไมควานดักทางแล้ววางไม่ไหว เนาะพี่แซม นี่ก็มาร่วม อ่ากิจกรรมกับซุ้มเขียวนะคะก็มีความสุข อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อยากมาบ่อยๆนะฮะ
ได้เจอ เจอญาติญาติเจอครอบครัว
อยากเจอมาบ่อยๆครับแบบนี้นะ
โอ้อยากเจอบ่อยๆใครพี่แซมไม่ใช่ควาน
ครับ ควานนะ
โอ้ควานอยากเจอบ่อยๆ
ครับเพราะว่าได้คะแนนค่ากับข้าว
อ๋อใครมีงานวันเกิดหรืองานกิจกรรมอะไรก็เชิญได้เลยเนาะ
ได้ครับ
แต่ถ้าไม่เชิญก็
ไม่ไปครับ
ไม่ไปนะคะแต่ถ้าเชิญก็คือ
ไปครับ
ยินดีเลยใช่ไหม
รับงานอีเวนต์ทุกงาน
อ๋อรับงานอีเวนต์ทุกงาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไปสอบบอล
ไม่
วัด
สอบบอลองค์กรผู้ใหญ่สมรมผู้ใหญ่
อ๋อ
เราก็จะเดินทางกัน กลับนะคะโน่นจาก ร้านก๋วยเตี๋ยวบัวบานนะคะ ไปซุ้มเราก็ระยะทางประมาณ หนึ่งพันกิโลไหม
อือฮึ
อ่า โอ้ถ้าไปนู้นก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะนู่น อ่ะไปกันที่ซุ้มเลยค่ะ เชือกนี้เชือกไหนนี่โอ้
ของสายันของสายัน้
โอ นี่สาวสาวพี่แซมเจอสาวแล้วพี่แซม
ของสายันครับ
รุ่นเดียวกับน้ำอ้อยนี่เนาะ
ยาย
หุ่นหุ่น
ลูกน้องต้องลังกิ้งบ่
หุ่นคราวๆกับ น้ำอ้อยเลยนะคะ
เจ้าจังนี้ฮะเฮ้ยช่วยช่วยงานเท่านี้
อ๋อมาเจอสองสาวอีกแล้วแล้วก็นี่ค่ะเป๊ปซี่เมื่อกี้ เต้นมาด้วยกันนะคะเป๊ปซี่บอกว่ากำลังจะละลายไขมันเลยจบก่อน
ฮะ จะได้คะแนนเต็มกระเป๋าเลยครับหมานหมาน
แต่ไม่รู้อยู่ไหนใช่ไหม
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
<laughs> โน่นเป๊ปซี่
เดี๋ยวรอไปเอาที่นู่น
เป๊ปซี่มาถึงบ้านก่อนแล้วนะคะเป๊ปซี่ออกมาก่อนแล้ว เป๊ปซี่สงสัยไม่มีอาการเหนื่อยหรอกนะ
ไม่เหนื่อย
พอดูจากร่างกายของเขาแล้ว รู้สึกว่าเขาสมบูรณ์มากปีนี้เป๊ปซี่เขาสมบูรณ์เหลือเกิน
ของเรารู้สึกเหนื่อยนะฮะ
ของเรารู้สึกเหนื่อย
กับควานนะฮะ
ควานนะคะเหนื่อยไม่ใช่ช้างพี่แซมบอกว่าโอ้ยกำลังแบบ เข้าขั้นหน่อยนะคะ
นี่พูดเองใช่ไหมนี่
ไม่เขาพูดแทน แต่ควานนี่โอ้ยเมื่อไหร่จะจบเนาะใช่ไหม
อืมใช่ครับ กิ้งกระดิบกระดิบกระดิบไปเหมือนกันเลย เต้นแล้วกระดิบไปข้างหน้าเต้นแล้วกระดิบไปข้างหน้าครับ
เออเต้นละครึบไปข้างหน้า
โอ้วันนี้กินผิดศีล สองอย่างนะครับวันนี้
กินอะไรผิดศีล
อ่าครั้งแรกกินขนมปังครับ
ขนม อืม
ผิดศีลแล้วหนึ่ง ครั้งที่สองกินเปี๊ยะผิดศีลแล้วสอง
อืม อืม ฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเริ่มครับ
ครับพี่แซม
ครับ
ครับหน่อย
ครับ
ครับเออ